哎呀，咋还录嘛？还录这个我
我忙去了，
搞个啷个的？
你这我这呗，我别路啊。嗯，对。
เป็นข้าวดอยเหรอ
ข้าวดอยครับผม
เขาเรียกข้าวอะไรพี่
ข้าวเหนียวครับ
อ๋อเราต้องมาตำ
ครับผมมาตำ
ตำ
ตำแล้วไปทำอะไรต่อครับ
ไปปิ้งเลย
ฮะ
เอาไปปิ้งกิน
อ๋อแล้วเป็น
เป็นป๋า
พอ
เป็น
อันนี้ยังไม่ตำเป็นอย่างนี้ พอตำแล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปทำเป็นแผ่นปิ้ง ใส่เกลือใส่อะไรไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่เลยเหรออ๋อ
ขนมขายแล้วเหรอ
ข้าวดอยข้าวดอย
ข้าวดอย
เอาข้าว
เอามาตำ พอตำเสร็จ
ข้าวเหนียวมาตำแล้วก็
ตำเสร็จเป็นอย่างงู้นเป็นแบบนู้นแล้วก็
กินได้นะ
เอาไปปิ้ง
เอาไปปิ้ง
เอาแผ่นไปปิ้ง
ตำแล้วเอาไปปิ้ง
เอาไปตำมาปิด
มันปิ้งเป็นแบนอ่ะเป็นแผ่นเป็นแบนกรอบเลย
ชิมดูชิมดู มไม่ขับไปเนี่ยช่วยเขาเนี่ย แต่
ตามมา
เดี๋ยวเราตั้งตามมานะ
ชิมไหมครับชิมไหมครับ
กินแล้ว
โอ้
โอ้กินก่อนถ่ายผู้ชายอย่ามานั่นได้ไหม
ประมาณนี้ ประมาณนี้
เดี๋ยวเจ๊ฝากไว้หน่อยครับ
เจ๊ชวนตาย
โหโห
ชิมข้าวดอยนะครับ
แล้วเขาไปทำไงต่อ
จะขอติดติ้งดูเรา
ร้อนอร่อยมากครับ
คุณหลบหลบเลย
เดี๋ยวดูพี่เขาตำข้าว โอ้ย ดีแท้ๆเนาะ อากาศหนาวๆเย็นๆกินข้าวอุ่นๆร้อนๆ
มันถ้าไม่ขายให้เละมันจะปิ้งไม่ดี
แล้วไปทำยังไงต่ออธิบาย
อันนี้เหรอ อันนี้เอานี่มาห่อเสร็จแล้วไปปิ้งเลย ปิ้งให้มาหอมเลย
เอาไปปิ้ง
พอปิ้งแล้วมันก็จะกรอบๆอ่ะ เหมือนข้าวเกรียบ
ตัวที่มันตาโฉดตัวนึง มาตัวที่
แล้วเขามีชื่อเรียกไหมเรียกอะไรไอ้ตัวนี้ โอ้โหครับ
ตัวตายตัวมาชี้จ่าเจ้า
อ๋อกลุ่มตีมีดตีมีดก็เลยตำข้าวเก่งนะ
ตี
อะไรครับหัวเราะอะไรกันครับ ใกล้จะได้แล้ว โอ้โห ตำบ่อยๆนี่กล้ามขึ้นเลยนะ เหนื่อย ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ๋อเดี๋ยวไปดูทางโน้นหน่อยครับ อ๋อทำเป็นแผ่นอย่างนี้นะ อ๋อใส่เป็นแผ่นแล้วก็ใส่ใบตอง
อะไรนะ ข้าวของแผ่นมาใส่แผ่นไปตอง
อืม
แล้วก็เอาไปปิ้น
ปิ้งทั้งใบตองหรือว่าไง
ปิ้นทำใบตองแต่เราดูแลให้มันอย่าให้มันไหม้
อืม
อย่างเงี้ย
เอาตุนอตื้อตรง ตั้งนอเลย
เรา
ตั้งนอเลย
นะครับ มีข้าวนี่อยู่ข้างในนะครับ เคยเห็นครั้งแรกครับ โอ้โหเปลี่ยนมือแล้วครับเปลี่ยนมือตำแล้ว อย่างนี้ใกล้ได้ยัง
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วนะ ก็ตำอีกแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วนะครับ การตำข้าวนะครับของชาวดอย ตอนนี้ เห็นเขาตำข้าวก็หิวข้าวนะครับเดี๋ยวเดินไปหาอะไรกินหน่อยนะครับ นี่ผมอยู่ที่ภูชี้ฟ้านะครับเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนแป๊บหนึ่ง